นะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผ่านการอบรมนะครับครูฝึกนะครับด้านดับเพลิงขั้นต้นและอพยพหนีไฟนะครับเป็น
เห็นไหมครับการสาธารณภัยนะ มันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นภัยไม่เข้าบ้านเรือนประชาชนนะก็ต้องเรียกไปจับนะเหมือนกันนะครับอ่า ภัยอะไรนะครับเพื่อให้เรามีความรู้ความสามารถพอเวลาเราเราคนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำครัวโดยประมาทนะครับการเปิดธูปเทียนบูชาพระอะไรต่างๆนะครับพวกนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้เช่นเดียวกันนะครับในพื้นที่เรานะครับในพื้นที่เทศบาลเมืองแก่งคอยนะครับอันนี้ก็คือ ประสบการณ์จริงนะที่ครูเจอมานะครับก็ไปดับไฟเนี่ยแหละได้รับแจ้งว่านะครับได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากประชาชนนะครับว่ามีหนุ่มเผาบ้านตัวเองนะครับอยู่ตรงใต้สะพานใต้สะพานอดิเรกสารนะครับ ทีนี้นะครับคณะครูก็เลยพากันไปเลยดับเพลิงเทศบาลเมืองแก่งคอยก็เลยพากันกรูเข้าไปเลยนะครับและภาพที่เห็นก็เป็นแบบนี้นะครับศพเลยไม่มีการฌาปนกิจศพต่างๆแต่วันนั้นนะครับเกิดการลุกไหม้อยู่ภายเหมือนกันว่าทำไมมันไหม้ได้อย่างไรนะครับถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าฟ้าส่วนมันเป็นไม้มันก็เลยเกิดการสะสมเชื้อเพลิงแข็งมีอะไรบ้างกระดาษพลาสติกไม้เสื้อผ้าหญ้าฟางยางกอนุ่นนะครับหรือไหมกอนุ่นเชื้อเพลิงเหลวมีอะไรบ้างน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลทินเนอร์แอลกอฮอล์ แก๊สต่างๆนะครับและเชื้อกายเราได้เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟที่มันลุกไหม้กระดาษพลาสติกไม้เสื้อผ้าหญ้าฟางยางกอนุ่นหรือน้ำมันต่างๆหรือเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลวต่างๆนะครับก็ล้วนแล้วแต่ สามารถทำให้เกิดนะครับเป็นก่อตัวเป็นมะเร็งได้ถ้าเราสูดดมในปริมาณมากๆนั่นเองนะอ่ะทีนี้เราไปดูต่ออ่ะทีนี้เรามาดูประเภทของไฟนะครับตามมาตรฐานของ เอ็น เอฟ พี เอ เทศอยู่เลยนะครับทีนี้ก็ทำการกระทะและเห็นไหมครับมีน้ำมันอยู่ภายในกระทะแล้วนะครับทีนี้ก็ จุดแก๊สนะครับจนกระทะร้อนแดงฉานเลยนะครับทีนี้ก็จะมีจะทำผักบุ้ง ผงเคมีด้านในมันจะไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับมันจะค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาเหมือนนาฬิกาทรายนะครับเราจะสามารถรู้สึกได้เลยว่ามันจะค่อยๆไหลค่อยๆไหลลงมาแต่ถังดับเพลิงนะครับ ถ้านะครับเรายกแล้วนะครับหล่นมาเป็นก้อนดังปุ๊นี่แสดงว่าถึงมีแรงดันภายในก็ไม่สามารถผลักดันผงภายเดี๋ยวให้ลองกลับไปดูที่บ้านนะครับแล้วจับถังนะครับก้มมาแบบนี้ก็ได้ครับหนึ่งเก้าห้าเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าหนึ่งเก้าห้าตรงนี้คือแรงดันของก๊าซไนโตรเจนที่อยู่ภายในถังครับตัวเนี้ยนะครับมันจะมีแรงดันอยู่ภายในถังหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าปอนด์ต่อตารางนิ้วแต่ถัง ซี โอ ทู ที่ระเบิดแรงดันมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อ่าหรือ หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปอนด์ต่อตารางเมตรเป็นไงครับแรงดันของมันเพิ่มมากขึ้นไหมทีนี้พอเวลาแรงดันมันเพิ่มมากขึ้นทีนี้ครับตัว ซี โอ ทู ตัวเนี้ยไอ้ตัวการดึงสายให้เราดูด้วยนะการดึงสายให้เรานำมือนะครับมาจับไว้ตรงนี้แล้วทำการดึงสายออก เห็นไหมครับ การดึงสายออกถ้ามันดึงตรงนี้แล้วมันไม่ติดแล้วมันดึงดึงขึ้นได้อันนี้ การดึงแบบนี้ออกแบบนี้หนึ่งแล้วนะ ได้นะถ้ามันในกรณีที่มันแน่นนะหรือถ้ามันดึงไม่ออกเลยแล้วไฟมันลุกไหม้มากแล้วอ่ะมันดึงไม่ออกเลยมันติดอยู่อย่างเงี้ยเราจะทำยังไง มันก็มีวิธีนะแต่ต้องเป็นคนที่มี ความรู้นะแข็งแรงก็คือนี่เลยฉีดเลย เอ้ามันมีนะฉีดได้แต่ว่าเราต้องรู้เราต้องรู้วิธี ร้อนใช่ไหม ร้อนนะถ้ามือดึงไม่ออกอีกให้ใช้ นี่เลยเหยียบอย่างนี้ อ่ะเหยียบนะ เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นเหยียบแล้วดึงขึ้นเลยถ้ามันยังไม่ออกอีกนะครับให้เหยียบแล้วดึงขึ้น ขั้นตอนที่สองคือการ กดอะไร กดสลักตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีหนวดกุ้งอยู่ถ้าถังที่มันยังไม่ได้ใช้งานมันจะมี สลักหรือซีล็อกอยู่ตรงนี้หรือหนวดกุ้งนะครับอ่าอันนี้ครูทำให้เห็นว่ามันเป็นหนวดกุ้งเล็กๆนะให้เราทำการบิด นะครับบิดสลักไปทางด้านหน้าหรือทางด้านหลังตัวเราก็ได้จะบิดด้านหลังก็ได้บิดให้มันค่อยๆขาดเห็นไหมครับมันจะดีดออกเองเห็นไหมครับ มี E ด้วยเหรอ มันมันมาจากไหนละ E ฮะ ดึงอะไร กดอะไร ดึงหรือไปกดตัวจุด จุดระเบิดของเตาแก๊สพอเวลาแก๊สมันเกิดการรั่วไหลและสะสมในปริมาณมากๆนะครับ เป็นยังไงครับพอเวลาทำให้เกิดประกายไฟเป็นไง เป็นยังไง มันก็เกิดการลุกจุดติดอ่ะที่ร้อยองศาไม่เกิน ไม่เกินร้อยองศาแต่ไฟนะครับและอุณหภูมิที่จะสามารถทำให้เกิดการลุกจุดติดเนี่ยทำให้แก๊สลุกจุดติดในกรณีที่มันเกิดการรั่วไหลเนี่ยอุณหภูมิที่จะทำให้เกิดการลุกจุดติดเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย ถึงหกร้อย องศาถึงจะทำให้เกิดการลุกจุดติดได้เอง อ่า ฮะ ทดสอบใช่ไหมหรือไงบางครั้งนะครับ เรานะครับไปปิด ไปปิดที่หัวแก๊สก่อน แล้วค่อยมาปิด ที่วาล์วถังก๊าซเป็นไงครับเชื้อเพลิงมันยังไหลในสายไหม ไหลไหมครับ มันยังปิดแล้วนะครับไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวปรับลดแรงดันก๊าซหุงต้มหรือตัวปรับลดแรงดันแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวที่อยู่ฝั่งฝั่งที่ยกมือขึ้นนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวปรับลดแรงดันสูงพอเวลาเราต้องการใช้แก๊สมากๆใช้เชื้อเพลิงมากๆส่วนมากเขาจะประกอบอาหารในการ เห็นไหมครับเกิดขึ้นคนเราจะขาดสติแล้วไม่รู้วิธีในการปฏิบัติถ้าวันนี้เราเรียนรู้แล้วเราสามารถทำได้ เห็นไหมครับมันไหลขนาดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะเบรกรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบ มือซองไว้หน่อยเอามือมือถนัดมือไหน ถนัดมือไหนถนัดมือไหน ถนัดมือไหนเอาเอาแล้วความร้อนแล้วให้เราทำการฉีด เป็นไงครับ ซ้ายน้อยซ้ายอันละแค่นี้ง่ายๆเติมน้ำมันครับเติมน้ำมันเติมน้ำมัน อ่า ครับพอครับพอไม่ต้องเข้าใกล้ไม่ต้องเข้าใกล้ชิดซ้าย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 อ่าโอเค นั่งนั่ง ไปฐานของเพลิงหน่อยครับฐานของเพลิงมันอยู่ตรงไหนฐานของเพลิงมันอยู่ตรงไหนไม่ดับแล้วนี่ไปเอาถังใหม่มา อ่าตอนแรกมาใครอีกสองคนนั่นแหละให้เขาฉีดดับให้หมดนะ อ่าโอเคไม่สนิท เมื่อมันไม่สนิทมันก็ไม่ เอาถูมือให้หน่อย ต้องถือในลักษณะแบบนี้อย่าถือลักษณะแบบนี้ไม่ได้ต้องถือผ้าในลักษณะแบบนี้อันนี้ครูจะทำให้เราดูเฉยๆนะอันนี้เรา ขนาดเชื้อเพลิงออกไปแล้วแสดงว่าเชื้อเพลิงไม่อยู่ในสายอ่าโอเคแล้วเราทำการ เดินเข้าไปค่อยๆคุมนะครับ ดับไหม ดับตบมือเลยครับ
โอเค